ยันต์ไก่ที่ไม่มีไก่ ยันต์พญาไก่เถื่อน มีประวัติความเป็นมายังไง และมีพุทธคุณอะไรบ้าง วันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมาให้ครับ ไก่เป็นสัตว์ขี้ระแวง เวลาจิกกินอาหารจะผงกหัวขึ้นมองรอบๆตัวอยู่ไม่ขาด หากมีเสียงผิดปกติ จะกระโตกกระตากหรือส่งเสียงดังลั่น ยิ่งไก่ป่าด้วยแล้ว จะยิ่งระวังภัยรอบทิศ ไม่ยอมเฉียดกลายเข้าไปอยู่ใกล้บ้านคนเลย ไก่ป่าที่จะประพฤติตัวเหมือนไก่บ้าน จึงไม่มีอยู่ในวิสัยที่จะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็กลับเป็นไปได้เมื่อ100 กว่าปีก่อน ที่วัดราชสิทธาราม กับสมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวร ท่านเป็นพระที่เก่งและมีวิชา แต่แทนที่ท่านจะมีชื่อเสียงด้านอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหมือนกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต แต่ท่านกลับเป็นที่รู้จักในพระฉายานามว่า สมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อน ก็เพราะว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นพระที่มีเมตตาบารมีสูงมาก จนไก่ป่าที่อยู่รอบๆวัดเนี่ยสัมผัสได้